ดอกจันมันคนจน ขาดคนเห็นใจยากไรสิ้นดี ดอกจันมันคนจน ขาดคนเห็นใจยากไรสิ้นดี กว่าจะได้เป็นนายสิบเหงื่อไหลเป็นปีบกว่าจะติดสิบตรี
นายร้อยมันคอยนาน เชื่อเธอตาหวานอย่าไปวอรี
นายร้อยมันคอยนาน เชื่อเธอตาหวานอย่าไปวอรี
มารักกับพี่นี้ดีแน่สิบเอ็กแก่แก่แดกเหล้าทั้งปี ท่านน้องจะมีใจ พี่สัญญาให้จะรักเธอเต็มที่ ท่านน้องจะมีใจ พี่สัญญาให้จะรักเธอเต็มที่ เอินเดือนพี่พันแปดน้องไม่ต้องทำงานตากแดดพี่ยกให้หมดคนดี
ดอกจันมันคนจน ขาดคนเห็นใจยากไรสิ้นดี ดอกจันมันคนจน ขาดคนเห็นใจยากไรสิ้นดี กว่าจะได้เป็นนายสิบเหงื่อไหลเป็นปีบกว่าจะติดสิบตรี
นายร้อยมันคอยนาน เชื่อเธอตาหวานอย่าไปวอรี
นายร้อยมันคอยนาน เชื่อเธอตาหวานอย่าไปวอรี
มารักกับพี่นี้ดีแน่สิบเอ็กแก่แก่แดกเหล้าทั้งปี ท่านน้องจะมีใจ พี่สัญญาให้จะรักเธอเต็มที่ ท่านน้องจะมีใจ พี่สัญญาให้จะรักเธอเต็มที่ เอินเดือนพี่พันแปดน้องไม่ต้องทำงานตากแดดพี่ยกให้หมดคนดี